พี่น้อง ยายสมบูรณ์ ได้ เดินทางผ่านมา ได้เข้ามาในวัดพระพุทธแสงธรรม ยายดีใจหลาย ยายเห็นแต่ในคลิป ยายก็คิดว่ายายอยากมาเบิ่งให้เห็นกับหูกับตาจักเที่ย ได้เข้ามาแล้วบัดนี้บุญของยายมา ถึงแล้ว มาเห็นแล้ว ยายเห็นแต่ในคลิป สิพาพี่น้องเบิ่ง ขี่รถเลาะเบิ่ง สาธุ ลูกหลานมาฮอดแล้ว ความตั้งใจของยาย เห็นในคลิปยายอยากมาเห็นจักเที่ย ยายก็ได้มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย สวยงาม สวยงามหลายพี่น้อง ยายได้มาเห็นแล้วบัดนี้ เป็นบุญตาบุญใจ เป็นบุญวาสนาของยายที่ได้มาเห็น คันบุญบ่หลายก็สิบ่ได้เห็นเดะ ยายเห็นแต่ในคลิป ยายก็อยากมาเห็นเบิ่งจักเที่ย บริเวณของเพิ่น ยายได้มาเห็นแล้ว สะอาด เรียบร้อย พี่น้องจ๋า บุญตาบุญใจของยาย ยายได้มาเห็น เดี๋ยวยายสิ พาจอดรถลงไป เบิ่ง ไปกราบ คลิปนี้เอาไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ